สวัสดีฮะ นี่คือรายการ TheBlackBlood ClubProject นะ ตอนนี้อยู่กับผม YoshinaMeow นะ โอเค วันนี้เราจะมาแนะนำตัวแต่ละคนในสมาชิกแต่ละคนนะ โอเคครับ คนแรกครับผม จุดๆๆคุณโรสครับ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็ชื่อโรสนะคะ channel ก็โรส CrayzagameTV นะคะ หรือ RCG TVS นั่นเอง จ้ะ
วันนี้เขามาเที่ยวเล่นเฉยๆนะ ยังไม่ได้เป็นสมาชิกตัวเต็ม โอเค ต่อไป คนต่อไป Dark Knight Dark Knight
โลโลได้ยินมา
เอาสิครับ
สวัสดีครับ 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 ผมพี่อะไรครับ แค่นี้แหละครับ
เอาบอกแผนกสิครับ ไอ้สัส
แคสเกมครับ แค่นั้นแหละ
โอเค ซันครับ Sun Archer ครับ เป็นคนที่3ครับ
สวัสดีครับ ผมคือ Sun Archer เป็นแผนก cast เกมฮะแล้วก็เวิร์ดยูทูบละครตอนแรก โตเกียวทีวีครับ
ครับผม ต่อไปครับ คุณมูส ตุนฟุก
เอา สวัสดีครับ ผมแบ็คโฮปความหวังสีดำครับ สาขารีวิวเกมครับ
แล้วก็ <laughs> เวอร์วอร์เก
สวัสดีแผนกเสือกเรื่องเพื่อนนะฮะแค่นี้แหละ
บันนี่เฮซุส
แผนกเอฟเฟกต์ผมไม่มีช่องไม่มีอะไรไม่มีทั้งสิ้นอ่ะชื่อเรียกผมบี้อย่างเดียวเลยโอเค
บาเกะเนโกะครับคนสุดท้ายอ่ะ
สวัสดีแผนกอะไรวะ ชื่อมิกแผนกอะไรวะยังนึกไม่ออกช่างมันเถอะ
featuring
featuring ก็ได้ครับ
โอเคนะ แล้วก็อีกคนนึงจะยังไม่มา on วันนี้นะ ชื่อรูบี้นะ เป็นแผนก featuring กับรีวิวกับคุณแบ็คโฮปนะฮะ ก็เปิดไปได้แล้วทุกคนเปิดได้แล้วไม่ต้องปิดแล้ว
เดี๋ยวนะ
เสียงพัดลมมันเข้า
ช่างมันก็ ผม YoshinaMeow นะฮะ ก็เป็น host ของกลุ่มนี้นะ ก็ทำหน้าที่ cast เกม แล้วก็คอสเพย์นะฮะถ่ายคลิปคอสเพย์กับลงพวกงานเกมต่างๆนะ ก็พอลงงานเกมนี้อาจจะมีคนไปด้วยนะ
ขอเวลานอกครับ
ครับ
ใครเปิดเพลงครับ
นั่นสิ
ใครกำลังเศร้าใจครับ
จุด
เศร้าใจไปไกลเลยครับ
ออกไปแบล็คโฮป
เอาเลย
ตั้งมันนะเมื่อกี้
โอเค ไม่ต้องสนใจครับ ก็ พูดต่อเลยก็ใครเนี่ยก็ทุกคนนะ ก็เป็น คนที่ผมรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่คนรู้จักคนหนึ่งคือคุณโรสนี่แหละ
รู้จัก ผมรู้จักมาก่อนแล้วใช่ไหมผมไม่ตวงไอ้นับไม่ใช่ผมไม่ตวงไอ้กล้องเนี่ยรู้จักมาก่อนแล้ว
ครับผม ก็ทุกคนก็
ขอบคุณ
แล้วก็คนที่มาใหม่ก็คือเป็นแบ็คโฮปกับรูบี้นะ ซึ่งเป็นเพื่อนที่โรงเรียนผมเองนะ ก็มาแจมเฉยๆก็ The Black Blood Club Project นี้ก็คงจะเริ่มทำตั้งแต่ วันที่24 20 มกราคม 20 มกราเป็นต้นไปสิแหม
นั่นแหละโทษครับ
20 มกรา
ก็ทุกคน
20 มกกันเลยทีเดียว
<laughs> มก
20 มกรา
เสื่อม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 
เสื่อมสุดๆ ก็เดี๋ยวทุกคนก็จะลงคลิปใน Channel The Black Blood นะ แล้วก็จะมีคลิปของแต่ละคนลงใน Channel แต่ละคน แล้วก็ใครที่อยากติดตาม Channel แต่ละคนนะ ไปกลับไปที่ Channel ของ The Black Blood นะ แล้วก็ดูบนขวานะ ผมขึ้นเอาไว้ให้นะ ก็ไป Subscribe แต่ละคนด้วย Subscribe
แต่ละคน
ไปสับตะไคร้สับตะไคร้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าให้พูดพอแล้วพอแล้ว
เอาตอนนี้ไร้สาระแล้วจะไร้สาระอะไรก็ได้นะ ก็เดี๋ยว อีก2 นาที
จะได้เลิกเก่งสักทีหอยหลอด
แม่งแบบสอดไส้ครีมช็อกโกแลตมากเลย
แต่รอบนี้ทำไมรถมาแปลกเงียบสนิทเลย
เขาเครียดส่งเกมอยู่
ไปแล้วมั้ง
อ๋อคงเขาติดธุระอยู่ติดธุระอยู่
ก็เขาก็
ธุรกิจมัดตัว
ก็ใครหลาย ๆ คนเขาคงจะเห็นแล้วนะว่า Sun Archer Dark Knight World War Gay Bunny Jesus และบาเกเนโกะนี่จะไป featuring กับคลิปผมเยอะมากที่สุด
ว่า
ไม่พี่ถ้าผมไม่ featuring คลิปคนอื่นก็คงไม่มีที่อยู่อ่ะ
นั่นดิ
มึงก็แค่แบบว่านะโง่ๆหลวมๆต่อไป
คือใครจะถ่ายอะไรก็ไปด้วย
คือประมาณแบบว่าพวกมึงเข้าไปเสือก แต่ไม่ render คลิปเอาเองให้กูถ่ายแล้วกระตุก
ถูกต้อง
ใช่
แล้วพอไปถ่ายกับพวกแม่แม่ก็ดองคลิปกันนะฮะ
เฮ้ยผมลงนะ ผมถ่ายเสร็จลงเลยนะอย่ามาโทษกูนะกูไม่เกี่ยว
ผมนี่แหละคนที่ดองอ่ะผม
ก็
ดองส่วนคลิปแล้วตอนเนี้ย
ส่วนไอ้คนที่ชื่อรูบี้เนี่ยก็คงจะเป็นคนดึกดำบรรพ์ที่สุดที่ถ่ายคลิปกับแรก ๆ กับผมนะพอๆกับ Dark Knight เลย
รูบี้ไหนเนี่ย
รูบี้โอ๊กไงอีกโอ๊กหนึ่ง
ก็กี่ปีแล้ววะปีนี้เข้าปีที่3ป่ะ
เอ้ยทุยเดี๋ยวให้ดักแบ็คโฮปอธิบายก่อนนะ
คือรูบี้เนี่ยจะมีชื่อหนึ่งคือไวท์โฮปนะครับ จะมาเป็นคู่กับผมแบ็คโฮปจะเป็นความหวังสีดำและความหวังสีขาวนะครับ จะมารีวิวเกมแค่นี้ครับ
เพื่อ
อ๋อก็คือความหวังสีดำคือไม่มีความหวังแล้วใช่ไหม
ความหวังกันมืดมัวทั่วมณฑล
คือได้ไอเดียมาจาก
ขาวนี่คือเป็น balance แค่เป็นหยินหยาง
ให้เขาจัดการก่อน
<laughs>
อธิบายไม่ใช่
มีสีใดสีหนึ่งอย่างเดียวไม่ได้นะเว้ยถ้ามีสีใดสีหนึ่งอย่างเดียวแม่งจะหายไปอีกอันหนึ่ง
ให้เขาพูดให้เขาพูดให้เขาพูด
เขาจะไม่ได้อธิบายที
ไร้สาระคิดมาก
ไอ้ตัวพอแล้ว
ไร้สาระไปเลย
โอเค
คุณเชิญพูดครับคุณตุ่น
โอเคนะแล้วเรื่องอายุนะไม่ต้องถามเพราะกูแก่สุดครับ จบนะ
ต้องพี่โรถเขาเด็ก
หนูลองลงมา
เย่ แม่
ผมเด็กสุดครับผม
ตอนแรกนึกว่าโรสนี่จะแก่กว่านะแม่งเด็กกว่าอีกโอ้
เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูดคำว่าแก่ต่อหน้าเขา
โอ้ยอย่าหวัง
อย่าพูดคำว่าแก่ต่อหน้าเขาเดี๋ยวขึ้น
แม่ง
เดี๋ยวก็ขึ้น
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ก็คุณโรสเป็นคนน่ารักไงถึงอายุสูงขนาด
ขึ้นแล้วลงยากเลยเนี่ยคนเนี้ย
บอกจะยังเด็ก
ถึ
น่ารักตัวไหนลอลิงหรือเปล่า
ง เออรอเรือรอเรือ
กระไถ่อย่างเงี้ย
รักไปค่ะ
เอางั้นก็ต้องสะกดว่าน่ารัก
หน้ายักษ์
น่า นี่น่ารักไปเปิดห้องเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ยักษ์
นี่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 รู้เปล่าชื่อโรสอ่ะมันต้องออกสำเนียงอย่างนี้นะโรส
หน้ายักษ์นะ
เออ
<laughs>
ว่าแหละ
เฮ้ย
ไม่ใช่ชื่อรู้ต้องออกสำเนียงอย่างนี้เว้ยชื่อหลาบ
อะ
นั่นมันสำเนียงอีสาน
อีลาบอีลาบ
หลับ นะแต่ถ้าฝรั่งเศสหรืออังกฤษก็โรส
คือ มัน ป่ะไอ้เมื่อกี้
โอ้ยคือบอแมนเนาะ
แต่ถ้าเอาภาษาไทยก็โรส
ภาษาไทยยังกระโดดไม่ถึงอ่ะ
โรส
ล้อสัตว์
เสื้อ เสื้อ
เอาเงี้ยรู้จักตอนรู้จักตรงไหน
เรียกสาโรด
คือตอนนี้
พูดปุ๊บไม่เงียบทั้งคอเลย
ใครจะพูดอะไรก็ได้อันนี้ตอนนี้คืออิสระกันแล้วไงก็คือทุกคน
ก็
จะลิง
ก็
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูด featuring อะไร
คลิปนี้ได้แล้วสัก
อาจ
ผมโรลิ
ชั่วโมงหนึ่ง
อาจจะไป smoking จุกุกรึกปื้อ
ผมโร
อาจจะไป อีโบลีอีโบลีอีดูยาลาน
คือ ตอนนี้นี่คือมีปัญหาอย่างหนึ่งนะเว้ย
รู้สึก รู้ รู้ว่า
ถ้าดังคือจะดังที่ผ่านถ้าเงียบคือเงียบสนิทเลย
ไม่คือเมื่อกี้ตวงเล่นเล่นมุกใช่ไหม
ใช่
ไม่
เออ
ไม่ใช่
ได้เล่นมุกเปลือกหอย
แม่งก็ เลย
มุกใช่ไหม
เอ้ย
ไม่ได้เล่นมุก
เอ้ยเล่น
มุกกำลัง
เปลือกหอย
เล่นมุกไม่ดีนะเว้ยไม่แพ้
เออมุกกำลังดำ
เอ้ยได้ข่าวว่า
แพงเออไม่ถังยากทุย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณรถใส่แว่นใช่ปะ
ก็เป็นสาวแว่น
ใช่
ก็เป็นประธานชมรมสาวแว่นแห่งประเทศไทยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยถ้า แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงในกลุ่มเราเนี่ยมันมีคนแพ้สาวแว่นอยู่
ใครวะ
ใคร
เนี่ยไม่ปิดไมค์เนี่ยเวอร์วอลเกเนี่ยจำไม่ได้เหรอ
อ๋อเออไอ้กล้องไม่
อ๋อ
เลิกแล้วตอนนี้มันมีแฟนเป็นตัวแล้วมันเลิกแล้วพี่ก้อง
ชอบแบบ เออมันมีแฟนเป็นตนแล้วชื่อเดล
อ๋อ
ตอนนี้เขาเลิกแล้ว
เออไม่ได้พูดไม่ได้เราพูดไม่ได้ว่าเขาชื่อเดล
เออเขาชื่อเดียวเป็นฝาแฝดคู่กับเดไอ้นะ
กับเดีย
เออกับเดียแม่งมีแฟนคู่
กับเดีย
พ่อกู
กันสองคนเนี้ยไอ้แทนด้วย
โดน
โอ้พอพอพอเริ่มเหรอโอเคนั้นวันนี้ก็ขอตัดคลิป การประชุมครั้งแรกของ
ผมโรลี่
ไอ้ชาร์ต
ผมโดนลีมาได้ไหนวะ
โอโบริ
โมโตริไม่ใช่ ก็เดี๋ยวขอตัดคลิปการประชุมครั้ง
โอบี้
ไอ้ชาร์ต
ตามสบายตามสบาย
ก็เดี๋ยวขอตัดคลิป
เฮ้ยเดี๋ยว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 
วอต
พี่กินข้าวยังอ่ะ
นั่นไง
เอ้ย เอ้ย
มาแต่ไหนเจ้ามาแต่ใด
ก็
เอ้ยเอ้ยดูรูปตะไคร้กูดิแม่หน้ากูเป็นอย่างนั้น
เออนะเห็นแล้วเห็นแล้วก็
โอ้
เฮ้ยพี่กินน้ำยังอ่ะ
เฮ้ยกูขอจบคลิปก่อนเถอะไอ้สัส ก็ขอจบคลิปการเปิดแนะนำตัวแต่ละคนของสมาชิกแต่ละคนของ TheBlackBlood เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็
มีเท่านี้ต่อไปใช่ไหมยังไม่เพิ่มยังไม่ลด
อาจจะมีเพิ่มนะ
ก็ยังไม่เพิ่มไง
เพิ่มที่คือน้องที่เรารู้จักใช่ไหมพี่อ๊อฟ
ก็เดี๋ยวอาจจะเอามาเพิ่มนะก็ขอพิจารณาอีกทีนึง
ไอ้เหี้ยไม่เงียบมึงกูเลย
ตอนนี้พี่เล่นเกมอะไรอยู่อ่ะ
แล้วไอ้ซาร์ดไอ้เตะมือออกจากคอก่อนได้ไหมเนี่ย
เตะเลย
แม่งก็เดี๋ยวก็แต่ละคนก็จะลงคลิปกันไปนะแล้วก็แผนกตัดต่อ
ตามหน้าที่ที่ได้แบ่งไปนะฮะ
ตามหน้าที่ที่แบ่งไปนะฮะทำไมต้องเหนือด้วย
ไม่รู้สิ
ไม่รู้สินะ
ก็
ป้าไม่รู้สิ
ไอ้ศาสตร์ ก็เดี๋ยวให้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะก็กับ TheBlackBlood นะก็จะทำกันไปเรื่อยๆ Channel จะทำกันไปเรื่อยๆแม่งสื่อวะ
ยังทำไปเรื่อยๆยังไม่ได้เริ่มเลยเนี่ยทำอะไรเนี่ย
สื่อโคตรอ่ะเมื่อกี้
ก็จะทำกันทำคลิปดีๆออกมา
นี่ก็แต่เรื่องทำทั้งเลยนะฮะ
กูขอโทษกูอ่านการ์ตูนมาไม่เยอะไป
อ่านการ์ตูนว่าไปเยอะไป
ก็
ไม่น่าเลยลุง
กรรมกูเป็น
เดี๋ยวนะก่อนปิดผมถามมาหน่อยดิ
ว่า
อยากรู้มานานแล้ว
อือฮะ
ไอ้นับเป็นลูกไอ้แปะเป็นหลานแล้วใครเป็นปู่เป็นพ่อมันวะ
ก็
เออว่ะ
ก็ขอเก็บเป็นความลับก่อนละกันเดี๋ยวค่อยมาเปิด
ไอ้พ่อมึงนะ
เอาหลังไม้กันหลังไม้กัน
เดี๋ยวฟุกรู้อยู่แล้วฟุกอยู่แล้ว
โอ้ย
ไอ้สัตว์เฮ้ยอย่าเข้าคลิปเลยปะ
คลิป
ก็เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามผลงานด้วยนะก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงนี้บ๊ายบายแจ้
สวัสดีครับ
เอ้ยอย่ายิ้ม
โลลิคอน
ลิคอนมาแต่ไกล
โอเคนะเมื่อกี้คุณโรสครับจะพูดอะไรไหมครับโรสจังพูดสิจ๊ะ
ขอฝาก channel แล้วก็ฝากร้าน ISG ด้วยนะแก จบ
เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน
ฮะจูบเหรอจูบใครอะครับ
เขาบอกว่าจบ
อ๋อเอาจูบเลย
ไม่มีแบบว่าสโลแกนว่าอะไร นิดนึงเลยเหรอ
ตรงไวไปเร็วตัวใครตัวมัน
ฉันจะเป็นผู้หญิงที่สวยโสดและรวย
ไม่ใช่
ว่ามาแล้วไอ้ดีแล้ว
เมาแล้วเมา
ไม่ได้แน่
ล้างยิ้มเลยมึงทีนี้
หมายถึง
เฮ้ยอีรูตูดตัน
หมายถึง
ว่าไม่จบ
ช็อกโกแลต
กลัวไม่จบอ่ะ
หมายถึง
คุณภาพเขียนได้ชัวร์ป้า
ระเบิด
พูดเพราะๆหน่อยสิเฮีย
โอ้โหตัวเองพูดเพราะมาก
อย่านะเว้ยอย่านะดีนะใส่แขนสั้น
เกี่ยวอะไรปะ
มึงไม่เล่นกับซันมุกนี้กูขอซื้อลิขสิทธิ์จากนันโนตอุดมเลยนะ
สั่งสอนก็แล้วกัน
คาดาเมียไม่ใช่นายจ๋า
เดี๋ยวนะคือร้านเขาเดี๋ยวนะร้านเขาไม่มีสโลแกนส่งเร็วเค็มไว
ไม่มี
ราคาถูกไม่มีเลย
สโลแกนคือเม็ดแดงแต่แข่งเด้าเอาแรมัน
โอ้
ร้านรถคือการเชื่อใจเว้ย
มาของไปจบ
เงินมาของไปโอเคสโลแกนครับเงินมาของไปก็ฝากร้านคุณโรสไว้เป็นดวงในดวงใจหลายๆคนเลยนะ
ผมอยากได้ของก่อนนะครับอยากได้ของก่อนแล้วค่อย
นาน
เหมือนกูไงได้ของก่อนปุ๊บตังกูไม่จ่ายแล้ว
ติดสินบน
ของ
ต่อ ข้ามไป
ติดสินบนไม่ได้นะฮะร้านนี้คุณรถเขาโหดคุณรถเขาโหด
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ตามคนเหล็กยิงถึงบ้าน
เออปิดคลิปเถอะ
จะตาย
บายบาย
ควรจะปิดตั้งนานละ
ยังไม่ได้ปิด
ปิดปิด